สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองห้าหกสี่ ผมอธิพงศ์พัฒนาเศรษฐพงศ์ครับ วันก่อนเนี่ยผมได้ฟังพอดแคสต์ตอนหนึ่ง ซึ่งเล่าถึงคำพูดที่โค้ดมาจากบารัคโอบามา อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา คำพูดนี้คือ better is good หรือดีกว่าก็คือดีแล้วนะ ฟังแล้วอาจจะงงๆ ดีกว่าก็คือดีแล้วหมายความว่ายังไง จริงๆถ้าบอกว่าดีกว่ามันก็ต้องดีอยู่แล้วสิ ก็มันดีกว่าเดิมไง แล้วในเมื่อชัดเจนขนาดนี้แล้วทำไมคำพูดนี้ถึงจะมีความพิเศษนะ เหตุผลนั้นก็คือคนเราเนี่ยมีภาวะที่เรียกว่าตัดสินใจไม่ถูกนะครับ หรือศัพท์เทคนิคทางจิตวิทยาเนี่ยเรียกว่า decision paralysis ซึ่งหมายถึงภาวะที่เราต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่เราเลือกไม่ถูกจนในที่สุดเราก็ไม่ได้เลือกอะไรเลย และภาวะตัดสินใจไม่ถูกเนี่ยสาเหตุที่เจอได้บ่อยสาเหตุหนึ่งก็คือเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำหรือผลลัพธ์ที่จะเกิดนั้นนะมันยังไม่สมบูรณ์แบบฮะ ลองนึกภาพนะครับ หลายคนเนี่ยเคยมีความคิดอยากลงทุน จะซื้อหุ้นจะซื้อที่ดินหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่สุดท้ายไม่ได้ลงมือทำอะไรเลย เพราะเลือกไม่ถูกว่าการลงทุนอย่างไหนจะสมบูรณ์แบบ หรือบางคนมีโครงการอะไรในที่ทำงานที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ แต่สุดท้ายพอไปเสนอแล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะคนที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยรู้สึกว่าโครงการนั้นมันยังไม่สมบูรณ์แบบ จนในที่สุดโครงการนั้นก็ไม่เคยได้ลงมือทำ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่อยากจะแต่งงานกับแฟน แฟนก็อยากแต่งด้วย พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็ยินดีฮะ แต่ก็ไม่ได้แต่งสักที เพราะคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ตลอดว่าแต่งจังหวะไหนถึงจะสมบูรณ์แบบ จะจัดงานยังไงถึงจะสมบูรณ์แบบ เลือกชุดเลือกทีมเลือกการตกแต่งยังไงถึงจะสมบูรณ์แบบนะ สุดท้ายก็เลยเลือกไม่ได้ แล้วพอเจอการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยิ่งจัดงานได้ไม่สมบูรณ์ไปใหญ่ ตอนนี้ก็เลยยังคาราคาซังอยู่แบบแปลกๆ ทั้งที่สุดท้ายถ้าตัดใจจัดไปซะก็คงจะดีไปแล้วนะครับ ได้มีชีวิตคู่สมใจทั้งบ่าวสาวและทั้งสองครอบครัว นี่เป็นปัญหาใหญ่จริงๆนะครับ ลองนึกดูว่ามีกี่ครั้งในชีวิตเราที่บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำให้เกิดผลดี แต่สุดท้ายเราไม่กล้าทำ เพราะเรากังวลว่ามันจะดีไม่พอหรือมีอะไรบางอย่างที่ไม่สมบูรณ์ นั่นแหละครับ เรากำลังหวังความสมบูรณ์แบบซะจนทำแค่ให้ดีขึ้นเนี่ยมันยังไม่พอ เรื่องอย่างนี้เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากในภาครัฐ เพราะงานรัฐบาลนั้นก็อย่างที่รู้กัน โดยทั่วไปแล้วถ้าทำได้ดีก็เสมอตัว แต่พอทำผิดพลาดเมื่อไหร่ก็กลายเป็นจุดอ่อนให้ถูกเล่นงานได้เลย ผลที่เกิดขึ้นคือบุคลากรในภาครัฐจำนวนไม่น้อยใช้วิธีทำงานเป็นวันๆแค่ให้ครบตามหน้าที่ ไม่ตัดสินใจอะไร ปล่อยให้ทุกอย่างผ่านไปตามเรื่องตามราว เพื่อจะไม่ต้องเสี่ยงกับการที่จะเกิดความผิดพลาดในการปฏิบัติงาน หรือที่เราเรียกกันว่าใส่เกียร์ว่างนั่นแหละครับ วิธีคิดและลักษณะระบบงานในภาครัฐแบบนี้แหละ เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้แทบไม่มีการพัฒนาหรือนวัตกรรมเกิดขึ้นในหมู่ข้าราชการเลย แน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข้าราชการประจำ แต่นักการเมืองที่มารับตำแหน่งก็อาจจะทำเช่นนี้ได้เช่นกัน ถ้าลงมือทำอะไรกระโตกกระตากไปก็จะเปลืองตัว เปิดจุดอ่อนให้โดนเล่นงาน ดังนั้นอะไรที่ดูแล้วไม่ได้ปลอดภัยไม่ได้สมบูรณ์จริงๆก็จะไม่ทำ ยกเว้นแต่จะจำเป็นต่อความอยู่รอดจริงๆจริงๆนะครับ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจึงเป็นการที่บ่อยครั้งเนี่ยเราเห็นใครก็ตามที่เป็นรัฐบาลใส่เกียร์ว่างเหมือนกัน ไม่มีการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง ไม่มีการสะสางวัฒนธรรมที่เป็นพิษ ไม่มีการพัฒนาใหม่ๆอะไรเกิดขึ้น โอบามาเองเนี่ยก็เป็นนักการเมืองที่ถูกเลือกตั้งมาเป็นประธานาธิบดี ดังนั้นจริงๆแล้วการที่เขามีคำพูดอะไรแบบนี้ไว้เตือนใจตัวเองจึงถือเป็นเรื่องดีมาก เพราะนั่นหมายความว่าเวลารัฐบาลจะทำอะไรจะมีโครงการอะไร ไม่ต้องหวังให้สมบูรณ์แบบ ไม่ต้องเลิศเลอ perfect ขอแค่สุดท้ายผลลัพธ์โดยรวมดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันก็ถือว่าใช้ได้ ลงมือทำได้เลย ดังนั้นคำพูดที่ดูธรรมดาธรรมดานี้จริงๆแล้วก็มีที่ใช้ที่สำคัญนะครับ และจะเป็นคำพูดที่คอยเตือนให้เราขยับตัวเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่อยู่รอดให้ผ่านไปวันๆ ในงานเอกชนเนี่ยอาจจะมีปัญหานี้น้อยลงแล้ว เพราะปัจจุบันบริษัทเอกชนที่ดีมักเรียนรู้ที่จะไม่ลงโทษความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ในระหว่างการสร้างนวัตกรรมหรือการพัฒนา แต่งานราชการเนี่ยยังตามหลังตรงนี้อยู่อีกเยอะครับ และยังต้องเปลี่ยนแปลงอีกเยอะถึงจะกลายเป็นงานราชการที่มีประสิทธิภาพน่าชื่นชมเหมือนในหลายๆประเทศอย่างเช่นสิงคโปร์ แล้วก็ในระดับส่วนตัวสำหรับผู้ฟังทุกคนนะครับ อย่าให้ความสมบูรณ์แบบกลายมาเป็นศัตรูของความดีครับ คิดจะทำอะไรถ้าทำแล้วผลลัพธ์ดีกว่าเดิมก็โอเคแล้วครับ ทำได้เลย ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ